ครับตอนนี้เราพา มาดูเส้นดอนม่วง ถนนดอนม่วงไปยังบ้าน อะไรล่ะ บ้านมะค่านี่ ครับ นี่ก็มืดครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ อันนี้เป็นวัดเกิดใหม่ มีวัดวัดหนึ่งเกิดใหม่ แม่ค้าแถวนี้ไปเอาของไปขายโนนสูงเต็มนะครับ มีไก่ชนแถวนี้ไก่ชนดีครับ มีศาลพระภูมิด้วย นี่ครับมี เหมือนสำนักสงฆ์ ครับ ทางก็ ร่มรื่นครับ เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนจะเป็นดินลูกรังนะครับ ไปข้างหน้าคือโรงเรียนมะค่าวิทยานะครับ ครับ อ้าวมีบ้านพักเนี่ยอันนี้บ้านโกรกครับ บ้านโกรก มีบ้าน รถความเร็วบ้านโกรกนะครับเนี่ย อันนี้รั้วโรงเรียนมะค่าวิทยานะครับ ทางขวามือก็เป็นทางลง นู่นมีทางลงโมไซค์มั้ง โมไซค์ลง นี่ก็ทางไปอำเภอโนนสูงครับอันนี้มะค่าวิทยานะครับ โรงเรียนมะค่าวิทยานะครับ ก็ร่มรื่นนะครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกมาตั้งแต่2530นะครับ นี่ครับเรียนมะค่าวิทยา ปลูกมานานแล้วครับ2530พอตั้งโรงเรียน2530ครับ ครับผมก็ได้มาพัฒนาโรงเรียนด้วย <laughs> ไม้กระสูงใหญ่ อันนี้ก็ทาง ผ่านมะค่าวิทยาก็จะไปทาง ไปถึงตลาดนะครับตลาดมะค่า ตลาดมะค่า ทางดีนะครับทางดีสองเลนนะครับ ทางมะค่าดอนม่วง ก็ มาขับรถดูยามเย็นนะครับวันนี้วันที่13 กุมภาพันธ์ 64ครับซ้ายมือก็วัดมะค่า ขวามือก็เป็นตลาดแล้วก็ไป สถานีรถไฟนะครับ บ้านมะค่านะครับ โอเคครับข้างหน้าก็เป็นโรงพักนะครับ อยู่ที่บ้านมะค่า ตำบลพลสงครามแต่ชื่อว่า โรงพัก พลสงครามงงไหมครับ ครับเราจะเลี้ยว ในเทศบาลตำบลมะค่านะครับอำเภอโนนสูงครับ อันนี้ก็ บ้านมะค่านะครับ โรงพักพลสงครามนะครับ แต่อยู่ที่ตำบลมะค่า <laughs> เป็นอะไรที่งงๆ <laughs> จริงๆครับเป็นอะไรที่งงมาก <laughs> ครับแต่ก่อนตลาดตรงนี้ตลาดรุ่งเรืองนะครับในอดีต นะครับ รุ่งเรืองมากๆๆๆนะครับผมก็เคยมาอยู่6 ปี นะครับ ก็มาดูสระน้ำอันนี้ในจีนนะครับไอ้เขาเรียก อะไรนะศาลเจ้าจีน อ๋ออันนี้ครับผมก็เคยมาหากินข้าวนี่ ร้านนี้ครับเป็นร้านทองนะครับ ครับ นี่ก็เป็นร้านค้า นี่เป็นสถานีมะค่านะครับก็แวะมาดูนิดนึงนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย ครับ ที่จอดรถนิดนึงครับ มาเยี่ยมสถานีรถไฟบ้านมะค่านะครับ กดตรงนั้นก่อนนะ สวัสดีครับ